ไม่มีตะเกียบเลยวะ
ยายได้อะไรกินอ่ะ ยาย ได้อะไรกิน
ไม่มีตะเกียบ ก็ไม่มีให้มา
แล้วน้องอ่ะเข้าอะไร
ร้อนมากเลยเครื่อง
พาสาววิ่งมันก็เรียน ลูกป้าไปเรียนในไปแต่แล้ว เรื่องเขาบอกว่าเขารักงานไม่อยู่แล้วเขา
แก้วเลยนะ
แก้วดูอยู่
ร้อนมาปิวเลยฮะ
หมุนแล้ว
ตะเกียบ
ไอ้แต่มันสุกแล้ว น้ำเขียวน้อยไปเนี่ย
อดทนลูกเวลาทำงานอย่างเงี้ย
ไม่ได้พาตามมาด้วย ตามไม่มา
สวัสดีค่ะ พี่กาแฟ คุณกฐินกันค่ะ สาธุค่ะ พี่ปอแดงสวัสดีค่ะ คุณลิงสวัสดีค่ะ น้องมดสวัสดีค่ะ
ไปแล้วไงเดี๋ยวตีแล้วไงตีลงมาต่อลาแล้วไง นี่ ตัวไปก่อน ตาสวดกว่านั่นอีกถวายทานอีก ตังค์นะ
เมื่อกี้ระฆังเสียงดังเลยปิดไว้
ก็คนละต้องก้อน
อุ้ยรอแล้ว
พี่กาแฟ คุณวรนันท์